น้อย
แต่พี่ปืนไปอาบน้ำเหรอ
ถึงบ้านแล้วทำอะไร
เหมียวเหมียวเหมียว ทำอะไรเลี้ยงแมวเนี่ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บปีนป่ายเก่งจังมึงนะ
มันปีนต้นไม้เป็น
โอ้โหดูดูดู
กลับมาบ้านมาเลี้ยงแมว
ใช่
ขี่คอ ขี่คอพ่อมัน
ที่คอมันเขาเรียกไอ้ทองน้อย ทองน้อย นี่อาหาร
แม่มันไปไหนละ
แม่เดินไปไหนแล้วเมื่อกี้ไม่รู้
คุณดู
แต่ดูดิ
อุ้ยมันขี่คอพ่อ
กี่คอพ่อ
พ่อ แม่
ฮะ
แม่กวางแต่มันก็ขี่คอคนนะ
หรอ ให้ขี่คอปูหน่อยสิ
ไอ้ขี่คอปุ้นหน่อยนะ ว่าจะออกมาเอามาเร็ว ว้ายติดเสื้อว่าแล้วจบแล้ว ไม่ออกแล้วเหมียวเหมียว
เหมือนลิงไงปุน
ลิง
เมียวเมียวเมียว
น่ารักวะด้า พาเดินเล่นกัน
นี่
พาเดินเล่น นี่พาเดินเล่นเลยแบบแมวน้อยเลย
<laughs> เอาไป มาทำอะไร
ป้อนอาหารแมว กว่าจะจับได้แต่ละตัวโอ้โห ยากเย็นเหลือเกิน สมัยเหมียวเหมียวเหมียว <laughs> อ่ะ
อันนี้เป็นไอ้ทอง
ใช่อันนั้นคือไอ้เงินแม่มัน
แม่มันได้ถุงเงิน
โอ้ดินสากมาก
ลูกมันคือไอ้ทอง
ใช่หมดละ
ตัวนี้น่ารักมาก จับได้แค่ตัวเดียว
ใช่
มี 3ตัว
ตัวเดียวเลยจริงๆเอากินเยอะๆเดี๋ยวจับได้อีก2ตัวเดี๋ยวมาโชว์นะคะ <laughs> สีตัวอีกตัวหนึ่งสวยมากสีทองขาว
4ตัวมาจากไหน มันมี 3ตัว
ไม่ สีมันสีอีกตัวหนึ่งอ่ะสีทองขาวอีกตัวหนึ่งดำขาวแต่ตัวนี้สีทอง
อ๋อ
ประมาณนั้นโอเค
ตัวนี้น่ารักมากเลยไอ้ทอง
<laughs> ใช่แต่จะเช็ดตาให้มันก่อน
ไอ้ทองน้อย เมียวเมียวเมียว
ทองน้อย
เช็ดหน้าให้หน่อยนะ จับอาบน้ำเลยไหม
<laughs> จับเลยไปมันจะได้เชื่อง